โอเคค่ะ แล้วก็จะมาซื้อสกุชี่นะคะ ก็ตอนนี้อยู่ที่ห้างซีคอนนะคะ ก็เดิน น่ากินอ่ะ ตอนนี้หิวข้าวมากนะคะ เดี๋ยวจะไปกินข้าวแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูนะ เนื่องจากคนเยอะมากนะคะ ก็เลยไม่ได้เข้าไป เดี๋ยวจะไปกินก็กำลังจะไปดูร้านสกุชี่นะคะ อุ้ยแป๊บนึง ไม่รู้ไปทางไหนอะ โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูร้านสกุชี่แล้วนะคะ ก็ ตอนนี้ เดี๋ยวนะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่
ก็ลงบันไดเลื่อนอ้าย
พันไหน
สกุชี่ร้านนี้นะคะ ค่อนข้างจะแพงนะคะ ถ้าเป็นแบบกลางๆก็ประมาณ59 บาท 60 บาทนั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยวจะพาไปละ แป๊บนึงนะใกล้ถึงแล้ว มันจะมีสลามด้วยนะ เดี๋ยวเราจะซื้อสลามกับสกุชี่ค่ะ จะเป็น พาพาติเอ ตรงนี้ก็จะเป็นสลาม
ตารางเอ
อุ้ยอะ นี่มีหีบด้วยอ่ะ เฮ้ย น่าขายเพียบเลย แข็งๆ
พี่อยากได้สกิปเปอร์
นี่นะคะ มีอุนจิ มีทาบไข่บลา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  แล้วก็มีสควิทอย สควิทอย แล้วก็ซื้อของมาแล้วนะคะ ก็จะเป็นมีดีดี้ซุมๆ แล้วก็เป็นสลามนะคะ เดี๋ยวเราจะไปรีวิวที่บ้านค่ะ ก็โอเค เดี๋ยวขอไปดูหนังก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมารีวิวนะคะ ที่เราซื้อมากันนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูของแถมก่อนเลย ของแถมนะคะ ซื้อหมดไปทั้งหมด 220 บาท แพงมาก แล้วก็แถมมานะคะ เป็นสกุชชี่โดนัท แล้วก็มีนี้อีกแป๊บนึงนะ อันนี้เป็นไข่พัตตี้ค่ะ เป็น two-tone นะคะ เป็นสีชมพูกับสีเหลือง อันต่อมานะคะ ก็จะเป็นดิสนีย์ซูมซูมค่ะ เป็นเดซี่นะ ก็เป็นในภาคฮาโลวีน แล้วก็เป็น อันนี้ 150 บาท ก็มาดูเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นสแลมเหมือนกันนะคะ เป็นสีฟ้ากับสีม่วงค่ะ ก็โอเค ของที่ซื้อมาก็จะมีวันนี้นี่เป็นของแถมนะคะ ซื้อมา3อย่างไป200กว่าบาท ก็โอเค 2ลูกนี้แพงมาก ลูกละ50 บาท โอเค สำหรับวันนี้นะก็บ๊ายบายค่ะ